อ้าวกินแล้วกินแล้วจริงๆถึงสิบวิหรือเปล่าคุณผู้ชมครับถึงสิบวิไหม ตาบอด ถึงสิบวิหรือเปล่าเราไม่ใหญ่ ตอนนี้ถึงบ่อตกปลาเรียบร้อย วันนี้เราจะมาเย่อปลาปลาสวายกันปลาสวายปลาบึกก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะมาเตือแรกเลยครับผมครั้งแรกของการมาตกเบ็ดเดี๋ยวไปตกเบ็ดปลาใหญ่กันเลยวันนี้มาเอาความมันกันนะฮะวันนี้มาทำเรื่องสนุกสนุกกันดีกว่าหาเรื่องสนุกสนุกทำกันดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูบ่อเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าบ่อเป็นยังไง นี่ครับบ่อ นี่ กำลังตกปลากันอยู่เลยนู่นครับอาจารย์ของเราก้องกับเจ๋งครับ กำลังตกปลากันอยู่บ่อกว้างขวางเลยครับนี่ ปลาใหญ่ครับตรงนี้บ่อปลาใหญ่เดี๋ยวพาเที่ยวพาเดินเที่ยวบ่อกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป อ่าทำเบ็ดแล้วก็ไปตกปลากัน อ่านี่เดี๋ยวเราเดินเข้ามาข้างในกันก่อน นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร ตรงนี้เป็นที่นั่ง ต้นไม้ร่มครับต้นไม้ใหญ่ ร่มเย็นมาก นี่ นี่ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะ ตรงนู้นก็เป็นบ่อ อ่า บ่อตกหลิวสปิ๋วหลิวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวพาไปดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปทำเบ็ดกันนะ นี่ เยอะเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำเบ็ดไปเยอะปลาสวายกัน ไปดูข้างในหน่อย ไปดูบรรยากาศบ่อตกปลาหน่อย นี่ครับ บรรยากาศตกปลา อ่ะเดี๋ยวกลับไปทำเบ็ดกันดีกว่าตรงนี้ก็อีกบ่อหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวเรากลับไปทำเบ็ดกันดีกว่านะครับ นี่ดูเบ็ดดูเบ็ด
ที่ซักมันมีไหนฮะ
คาดเหรอกล้อง
ขำฮะลึกมันลืนลึก
นี่ฮะ
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าได้มาเชียวเออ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 
เฮ้ย
เออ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 
เฮ้ย เฮ้ย
มันสู้ดีไว้นะ
มามาใส่อาหารกันก่อนขนมปังครับผมก็ตกเบ็ดไม่เป็นนะครับวันนี้มา หาความสนุกทำดีกว่าวันนี้ อืม ลองดูว่าจะได้ตัวใหญ่ไหม ทำเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง เดี๋ยวมันก็กินครับ
ที่ผ่านมายังไม่พบการรายงานผลข้างเคียง ยืนยันว่าวัคซีนที่รัฐบาลนำมาให้บริการแก่นักเรียนเยาวชนที่มีอายุสิบขอให้ความมั่นใจแก่น้องๆนักเรียนเยาวชน
มาแล้วมาแล้ว
อย่างไรก็ตามการฉีดวัคซีนโควิด
มาแล้ว
สิบเก้า ให้แก่ผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้ปกครองก่อนด้วย
มาแล้ว จ้า
ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน
ตัวไม่ใหญ่ นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่ ดูสิ โอ้โห พอได้พอได้แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่เริ่มสนุกแล้วครับอากาศก็เริ่มร้อนแล้ว ดูเหงื่อดูเหงื่อ มาใส่อาหารกันใหม่ เอาอีกสักหนึ่งตัวเมื่อกี้ไปแล้วตัวเล็กไปนิดนึง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่ถึงสิบวิ มาลุ้นกันเอาทางนี้ดีกว่า อ้าวกินแล้วเออ ปิดเบรกหน่อย กินแล้ว แล้วจริงถึงสิบวิหรือเปล่าคุณผู้ชมครับถึงสิบวิไหม ตาบอ ถึงสิบวิหรือเปล่า โอ้ ทำไมมันตึกตึก โอ้ตัวเล็กแน่นอน แบบนี้ สวายอีกแล้ว นี่ ไม่ใหญ่มาก ตัวไม่ใหญ่มาก นะ ไปซะ เหนื่อยเอาเรื่องครับ ก็ผมว่าเป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งนะ เราไม่ต้องไปรอตกปลาเขื่อน นะทริปตกปลาเขื่อนก็มีนะฮะทริปตกปลาเขื่อนก็มีดูตรงมุมซ้ายครับตรงนี้นะทริปตกปลาเขื่อน แม่กวงคลิปคลิปตกปลาเขื่อนแม่กวงมีนะ เข้าไปดูกันได้มาเอาลงลึกๆหน่อยสิเผื่อจะได้ตัวใหญ่ๆบ้างไปไปต่อ เอาจมแล้วโอ้ มันหนักมาก แม่งตัวใหญ่แล้ว ตัวเท่าเดิมครับนี่ตัวนี้ ตัวเท่าเท่าเดิม นี่มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ นี่ยะ ปลาอะไร
เกี่ยวห่างวะนี่
โอ้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตกปลาวันนี้วันนี้มาสร้างความสนุกสนานหาเรื่องสนุกสนุกทำกันก็ได้เวลากลับแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าผมจะไป enjoy ที่ไหนไปสร้างความสนุกสนานอะไรกันต่อไปฝากกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยสำหรับนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายกลับบ้านดีกว่าร้อนแล้วครับวันนี้เก็บของกลับบ้านไปโอ้ย